มา
อ๋อนี่หนุ่มนายแบบเลยนะนายแบบประจำทีมหน่วยก้านดีชอบกล้ามจังเลย
ชอบกล้ามเลย
แต่พอขึ้นเขาทิ้งกระเป๋าเลย
แบกกล้วยอาจารย์แบกกล้วย
เช่นกันขอให้ทุกคนก็เหมือนกัน มีจิตใจอันตื่นตัวตื่นรู้เต็มที่ดังมหาสมุทร ใสสะอาดดังท้องฟ้าเข้าถึงธรรมชาติแห่งความเงียบทุกคน อันนี้อาจารย์เห็นทั้งวันแรกนี่ขำแล้ว หนุ่ม น่ารักมากเลย
ว่า ถ้าเจอหมีนี่หมีแกล้งนอนตายเลยครับ ตัวนี้ใหญ่กว่า สาธุ
ดูไม่น่าขึ้นที่ภูยมพูได้เลย
โอ้แข็งแรงมาก
โหนานินจา ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอโทษเพื่อนๆด้วย
พ่อผลน่ะ
พอดีผมถอดหมวกอาจจะร้อนขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ไม่
ขึ้นสองเรื่องพร้อมกัน
เดี๋ยวออกตัวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวมีคนเล่นไงก็รีบเล่นตัวเอง
มีคน เดี๋ยวมีคนเล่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 นชิงก่อน
เข้าถึงธรรมและขอให้อาจารย์มีความสุข
แรงกว่า
ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง
รวยรวยรวย
เหลือหนุ่มคนเดียว
ยอด
ยังครับผมก็ยังยอดด้วย